รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผม
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพแว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี ร่วมกับ บริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัดโดยชิมไปบ่นไป เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
คุณค่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจเน็ตเขียวค่ะ วันนี้เจเน็ตเขียวอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็อยู่ที่โรงแรมดุสิตาเรสซิเดนต์นะคะ ท่านใดผ่านไปผ่านมาแวะมาพักได้เลยนะคะ แคชเชียร์สวยค่ะอ อยู่เพชรบูรณ์ทั้งที วันนี้เราจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปทานอาหารอร่อยอร่อย ในจังหวัดเพชรบูรณ์มีร้านอะไรบ้าง เยอะไหมไปลุ้นไปตามค่ะ เดี๋ยวจะพาไปค่ะ
แว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
ค่ะอย่างที่เขียวบอกนะคะว่าเขียวจะพาไปทานอาหารร้านที่อร่อยที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ ร้านนี้แน่นอน confirm แล้วพวกเราทานทุกคนแน่นอนที่สุดอร่อยเลิศ ชื่อร้านครัวคุณพิกุลค่ะ แล้วเจ้าของร้านนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพิกุลนะคะ
ค่ะ
เมนูวันนี้ของเรามีอะไรบ้างคะที่ ทุกคนมาจะต้องสั่ง
อ่าคนทุกคนมาต้องสั่งก็คือ ลาบปลาร้าค่ะ ลาบปลาร้าใช่ค่ะ
ลาบปลาร้า เอ้าลาบปลาร้าเฮาบ่เคยเห็นเลยนี่ค่ะโอ้สำเนียงสำเนียงไปบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ หนึ่งเดียวในเพชรบูรณ์และหนึ่งเดียวอาจจะไม่มีที่อื่น
ที่อื่นไม่มี
ค่ะเป็นสูตรของเราเอง
ไม่น่าจะมีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่มีแน่ๆค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยค่ะอันนี้ทานคนเดียวนะคะไม่ต้องมีช้อนกลางนะคะนิดนึงนิดนึง
ใช่ค่ะ
นี่ลาบปลาร้า ต้องลองค่ะ
เครื่องเคียงค่ะ
เครื่องเคียงนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะลองเลยโอ้กรอบกรอบทอดกรอบทุกอย่างนะคะ คุณผู้ชมคะ
หอมกรอบไหมคะ เหม็นปลาร้าไหมเครื่องเคียงก็จะมี
ไม่เหม็นปลาร้าเลยค่ะ
จะมีกระเทียมเจียว
ใช่ค่ะ
มีหอมเจียว
หอมเจียวกระเทียมเจียว
ใบมะกรูดเจียว
ใบมะกรูดเจียว
ค่ะ
อันนี้สูตรของพี่เองคนเดียวคิดเองทำเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยคิดได้ยังไงเนี่ยเป็นคนชอบทานชอบประยุกต์
อ่า ไปรู้จักคนอีสานเนาะ ก็ชอบกินปลาร้าไง
ชอบกินปลาร้าก็เลยเอามาดัดแปลง
<laughs> ใช่ค่ะ
เอามาคิดเมนูใหม่
ค่ะ
อืมเดี๋ยวนะคะ
ทำยังไงจะให้ไม่มีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อย
คุณผู้ชมคะอร่อยมากขอบคุณพี่กุลนะคะ
คนมาต้องลองค่ะ
มาต้องสั่งนี่เลยค่ะลาบปลาร้าค่ะ
เมนูที่สอง ลองก็คือแกงส้มเมืองปลาคังก็ไม่มีที่ไหนในเพชร
ไม่มีที่ไหน
ในเพชรบูรณ์จะมีร้านเราร้านเดียว
ร้านเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
อื
ปลาคังใส่ก้านทูนใส่
ม
ผักบุ้ง
อันนี้คือก้าน
ใช่ก้านทูนค่ะ
ก้านทูน ส่วนใหญ่แกงส้มก็จะใส่อะไรนะที่ที่เป็นแต่อันเนี้ยเป็นสูตรสูตรของของที่นี่เองคือต้องใส่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยดูคุณผู้ชมดูสิคะเป็นเส้นยาวๆแล้วมาหั่นหั่นหั่น
ถูกต้อง
แปลกดีเหมือนกันนะคะ
ค่ะต้องทานทูนเราจะเอ่อเวลาทานเข้าไปมันจะ มันฉ่ำอ่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชม มันฉ่ำมากเพราะว่าน้ำแกงส้มเข้าไปอยู่ในในเนื้อของของของผัก
นะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ จี๊ดในปาก
ใช่
มันเป็นรสเดียวกันโอ้ยอร่อยพี่คะเปิดมากี่ปีแล้วคะครัวคุณพิกุล
จะอร่อย อ่าอยู่ราวๆสิบสามปีค่ะ สิบสามปีแล้วค่ะ
สิบสามปีแล้ว
ค่ะ
แขกเต็มทุกวัน
เอ่อ ช่วงตอนไม่มีโควิดนี่ก็
เยอะทุกวัน
เยอะค่ะค่ะ
อีกเมนูหนึ่งค่ะที่
อันนี้ต้องลองไข่เจียวดอกขจร
ไข่เจียวดอกขจรที่นี่ไม่เหมือนใครตรงที่
ค่ะ ไม่ไม่มีค่ะที่เพชรบูรณ์ก็จะมีร้านเราร้านเดียว
ต้อง เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ มีหวานหน่อยๆไหมคะ
นิดนึงค่ะผัก
หวานอะไร
หวานผักไหมคะ
ลองลองลองคิด หวานกระเทียมโทนค่ะ
อืม กระเทียมโทน
ใช่ค่ะ เราจะใส่กระเทียมโทน
กระเทียมโทน กระเทียมโทนที่สดๆเหรอคะหรือว่าดอง
อ่าดองแล้วค่ะ
อ๋อที่ดองแล้วเพราะว่ามันจะมีรสชาติกลมกล่อมเป็นแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะมันจะออกหวานนิดๆค่ะ
อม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 หวานอมหวานนิด
ค่ะ เมนูนี้ก็ต้องลอง
ๆนะคะอีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้
ปีกไก่มะแขว่น
ทำไมถึงเรียกมะแขวนคะ
มะแขว่นก็คือสมุนไพรทางเหนือ ค่ะ
สมุนไพรทางเหนือรสชาติจะเป็นยังไงคะมีความหอมหรือว่ายังไงคะอ๋อหอม
หอมค่ะหอมค่ะ
แต่มีความหอมใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
เลิศ
กลิ่นมะแขว่นกลิ่นมะแขว่น
เลิศ อืม
มันจะหอม
จะหอมค่ะ
ค่ะเป็นสมุนไพรทางเหนือ
ใช่แล้วหอมนุ่มแล้วยี่สิบนาทีเข้าเนื้อเข้าเนื้อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะหมักค่ะ
ไม่มากแต่ว่ารอบนอกนี่แบบเหมือนกับ
ค่ะ
มันคลุกมันหอมอยู่รอบนอก
ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วเนื้อนุ่มข้างในนุ่มมากอร่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ปีกไก่มะแขว่น
อืมตรงนี้อยู่ซอยอะไรยังไงอะคะ
ถนนเทพาพัฒนาค่ะ
ถนนเทพาพัฒนานะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดแวะมาก็
ค่ะ
เลี้ยวรถมาเลยค่ะมีแค่หกที่นั่งเท่านั้นจองไว้ก่อนโทรโทรศัพท์ก่อนไหมคะ
อาถ้าเยอะๆก็
มีเบอร์โทรไห่มคะ
สามารถโทรสั่งจองได้ค่ะ
สั่งจองได้ ล่วงหน้าบอกเวลาที่แน่นอนหรือว่าจะสั่งเป็นแบบสั่งกลับบ้านก็ต้องโทรมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กี่อย่าง
เพราะจะเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นกุ๊กทำเอง
แล้วมีแบบไลน์แมนส่งไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยคือโทรมาแล้วก็มาเอาเท่านั้น
ค่ะไม่มีค่ะ ค่ะ ใช่
คุณผู้ชมคะอร่อยอย่างนี้เราก็ต้องมอบใบประกาศยกโขยงติดดาวให้พี่พิกุลเลยนะคะ อร่อยอร่อยอย่างนี้ต้องขอขอบคุณพี่พิกุลด้วยนะคะครัวคุณพิกุลนะคะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเราไปเจอกันนะคะว่าเราจะไปจ่ายตลาดกันที่ไหนช่วงเช้าๆอย่างนี้เจอกันค่ะ
ซื้อหอมดีกว่า
หอมเหรอคะ
หอมที่นี่เขาที่นี่เขาปอกให้เสร็จเลยสบาย
เอาลูกใหญ่ลูก
นี่โลเท่าไหร่อ่ะสามสิบ
อ่า สามสิบค่ะ
โอเคโอเค
อ๋อนี้นี้เราก็กำไรนะ
นี่
เออ
ปอกให้แล้วเลยใช่ไหม
ปอกให้แล้วปอกให้แล้ว
อืม
อ่ะอ๋อ
แบบ อ่า
แต่ไม่ได้นานกินโอเคแค่นี้
อยู่อยู่ได้นานอ๋อ
ครับ
กระเทียมขายยังไงอ่ะ
กระเทียม
กระเทียม
ไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
บิ๊กซี ช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงค่ะวันนี้เราอยู่กับอาสังวานสวัสดีค่ะแนะนำตัวเมย่าค่ะอา เด็กเขียวค่ะแล้วก็ พี่ช้างค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช้างเฉยๆค่ะและที่สำคัญที่สุดผู้ที่ปรุงอาหารที่อร่อยเลิศของเราเชฟปึงค่ะ
ช้างเฉยๆครับ
สวัสดีครับ
นี่นะคะเราจะไปจ่ายตลาดกันแล้วนะคะเชฟค่ะ
ครับผม
จะทำเมนูอะไรนะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเดี๋ยวไปจ่ายก่อนดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับ
ไปดูดีกว่าว่าตลาดนี้มีอะไรบ้าง
ครับผม ไปเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะคุณผู้ชมมา
ยกขยงยกขยี้ก็เดินทางมาสร้างความสุขทางด้านอาหารกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ และตลาดที่พี่เจเน็ตเขียวและชาวยกโขยงเดินทางมาจ่ายตลาดกันอยู่นี้ ก็คือตลาดเทศบาลสองเมืองเพชรบูรณ์ และตลาดเพชรพัฒนาตลาดใหญ่ใจกลางเมืองศูนย์รวมสินค้าทั้งพืชผักเครื่องใช้มากมาย ใครอยากได้อะไรก็เชิญได้เลยที่ตลาดทั้งสองนี้นะคะ
ซื้อหอมดีกว่า
หอมเหรอคะ
หอมที่นี่เขาที่นี่เขาปอกให้เสร็จเลยสบาย
เอาลูกใหญ่ลูก
นี่โลเท่าไหร่อ่ะสามสิบ
อ่า สามสิบค่ะ
อ๋อนี้นี้เราก็
โอเคโอเค
นี่
กำไรนะ
เออ
ปอกให้แล้วเลยใช่ไหม
ปอกให้แล้วปอกให้แล้ว
อืม
อ่ะอ๋อ
แบบ อ่า
แต่ไม่ได้นานกินโอเคแค่นี้
อยู่อยู่ได้นานอ๋อ
ครับ
กระเทียมขายยังไงอ่ะ
กระเทียม
กระเทียม
อืม
อืม
อันนี้โลนึงหรือครึ่งโลครับ เออรีบเอาทั้งโลเลย
เอาหมดเลยค่ะเงอ
อ่าใส่ในนี้เลย
เอา
โอเคใส่ในนี้เลย ไม่ต้องใส่ในกระเป๋า
ใส่นี่
ใส่เลยค่ะ
ใส่ตะกร้าเลย
เอาเลยค่ะเชฟ
เอาพริกชี้ฟ้าจ้ะ
พริก
พริกชี้ฟ้าค่ะ
อันนี้ขายไงพริกชี้ฟ้า
ชี้ฟ้าโลละแปด
อ๋อโลละแปดสิบนะ
วิธีการเลือกพริกต้องเลือกไงครับเชฟ
คือให้มันตึงๆไม่เหี่ยว
ตึงๆเหมือ
ตึงตึง
ไม่เหมือน
นสาวๆหรือเหมือน
เออเหมือนชอบตึงๆครับ
ตึงตึงค่ะ
ครับผม โอเคเอาเท่านี้เอาเท่านี้ครับเนี่ยเออมะนาวดิมะนาวมะนาว
ตึงตึงอะดีค่ะห้ามหูตึง
มะนาวขายไงมะนาว
ใบละสองบาทลูกใหญ่
อันนี้มะนาวแป้นใช่ไหม
ต้องเลือกเหลืองๆไหมคะ
ไม่ไม่ถึงกับเหลือง
ผิวบาง
ถึงประมาณมันต้องเป็นมะนาวแป้นน้ำจะเยอะ
ๆอ่า
นี่
ต้องกดอ๋อ
นี่มะนาว
อ๋อวิธีเลือก
ใส่รวมกันถุงเดียวเอ๊ะช่างยัง
ยังไม่ได้ชั่ง
เออแยกถุง
อ่ะสามใบก็พอ
สามใบค่ะ
สามใบ
อืม
โอเคเท่าไหร่
เอาอันนี้หกบาท อันนี้สองขีด สองขีดก็สิบหก เป็นยี่สิบสอง
ยี่สิบสองโอเค
และก็ถึงเวลาที่เชฟปึงจะต้องปรุงเมนูเคล็ดลับอร่อยอร่อยจากปากซอย
นี่เดี๋ยวไปซื้อของข้างหน้าไป
และเชฟปึงจะปรุงเป็นเมนูอะไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ่ะตั้งให้ ไปเลยครับ
เมนูเคล็ดลับจากปากซอยของผมวันนี้เป็นเมนูไข่เจียว สำหรับเมนูนี้ความพิเศษของผมก็คือเพิ่มรสชาติและเพิ่มความอร่อย ของไข่เจียวของผมโดยใช้น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายนรสิงห์สูตรกระทะร้อนครับส่วนผสมของผมก็มีไข่ไก่ครับน้ำมัน วุ้นเส้นขึ้นช่ายต้นหอมผักบุ้ง และที่ขาดไม่ได้วันนี้ผมใช้น้ำจิ้มสุกี้ตาพันท้ายนรสิงห์สูตรกระทะร้อนครับ ก่อนอื่นผมก็จะเคาะไข่ลงไปเลยครับ ครับผมก็จะใส่วุ้นเส้นครับ อันนี้วุ้นเส้นผมได้แช่น้ำมาก่อนล่วงหน้าครับจะได้สุกเร็วและนิ่มครับผักบุ้ง ขึ้นช่าย ต้นหอมครับและผักกาดขาวครับ หลังจากนั้นผมจะ ตีไข่กับส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ อันนี้ผมก็จะปิดฝาครับเพื่อที่ให้ด้านบนของไข่เจียวนี่สุกครับ ความร้อนจะได้ลงไปสัมผัสถูกไข่เจียวด้านบนแล้วไม่ก็จะสุกครับ หลังจากนั้นผมก็จะหรี่ไฟอ่อนครับ หลังจากนั้นด้านล่างเกมแล้วผมก็จะกลับด้านครับ อันนี้ผมก็จะราดด้วยซอส สุกี้ยากี้พันท้ายครับผมสูตรกระทะร้อนครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนาน
เรียบร้อยแล้วครับเมนูไข่เจียวสุกี้ยากี้สูตรกระทะร้อนครับ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการตลบ
ช่วงหน้า ผมจะทำเมนูอะไร
ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ
อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ
ตื่นก็ยกกันไปยกขยงฟอร์มใหญ่ตื่นแต่เช้า
เสี่ยงโชคคนที่มีความหวังนะคะเมื่อหวังก็หวังต่อไปค่ะงวดโน้นโดนแดกงวดนั่นก็โดนกินมางวดนี้ก็โดนรับประทานตรวจแล้วเซ็งสาดตายทุกใบ
นั้นดึงดึงดึงนะ
อนาถเป็นไงล่ะ ค่ากับข้าวของเดือนนี้ไม่ถูกลอตเตอรี่ค่ะอา อาขาไม่มีเงินซื้อกับข้าวอาจะให้อะไรหนูไปกินบ้าง
โอ้เดี๋ยวจะให้ทุกอย่างเลยที่ที่อยากจะได้
ให้ทุกอย่างเลย
ทุก
อะ
หนูหนูอยากได้ที่อยากได้ทุกอย่างหนูอยากได้นมก่อนเลยค่
อย่าง
ได้
ะ
ไป
เลย
ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใส
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงชิมขมงชงเชงค่ะหลังจากที่จ่ายตลาดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็มาสู่ช่วงนี้สู่ช่วงนี้แน่นอนที่สุดพิธีกรรับเชิญเหมือนเดิมค่ะเอ่อผิวเผือดขาว วอก
อ่าขาวพอวอกยังพอได้เผือกไม่เอา
อะคะ เอาไม่เอาเหรอคะเอาไม่เอาไม่เผือกค่ะไม่เผือกค่ะขาววอกขาววอกอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนี้เมนูอะไรเราไม่รู้เราต้องถามเชฟค่ะ
ไม่เอา
ครับผมวันนี้เป็นเมนูปลาผัดพริกมันกุ้งครับ
เชฟคะ ปลาผัดพริกมัน
ปลาผัดพริกมันกุ้ง
มันกุ้งครับผมส่วนผสมของผมก็มีปลาครับวันนี้ผมใช้ปลาของเพชรบูรณ์นะปลาปลากาครับ
กุ้ง ปลากา
ครับผมปลาน้ำจืดที่นี่ครับ
ปลาน้ำจืดของจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับผม
โอ้
แล้วก็มีหอม
มีหอม
มีกระเทียม
กระเทียม
วันนี้ก็ใช้พริกกะเหรี่ยงของที่นี่เหมือนกันครับเพชรบูรณ์พริกกะเหรี่ยงครับผมแล้วต้นหอม
ต้องใช้กะเหรี่ยงของที่นี่ ต้นหอม
แล้วก็น้ำตาลแล้วก็
น้ำมันหอย และที่ขาดไม่ได้วันนี้ผมใช้มันกุ้งเสวยตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
น้ำมันหอย มันกุ้งเสวยตาพันท้ายนรสิงห์อันนี้แน่นอนที่สุดค่ะ
ครับผมอันนี้เริ่มเลยครับ อันนี้ผมจะเริ่มผัดเลยครับ
เริ่มเลยนะคะ เชฟขาเรามาดูเชฟผัดนะคะ
พริกนี่จะทำให้เผ็ดกว่าพิเศษ
พริกกะเหรี่ยงใช่ไหมคะ
พริกกะเหรี่ยงครับเผ็ดอันนี้เผ็ดมากครับผม
เผ็ดมาก
เขามีพริกหวานเขามี
เขาจะมีพิเศษ พริกหวานพริกหอม
เชฟก็มีพริกหวาน
มีพริกหวาน
พริกหวาน
<laughs> มันมีประวัติของมันครับพริกหวาน
พริกหวานมีประวัติเอ๊ะทำไมเราไม่รู้คะเราอยากรู้ว่า
อยากรู้ก็มาบ่อย
ต้องมาบ่อยๆใช่ไหมคะ
ๆแต่ใช้วัตถุดิบของ พื้นที่
วัตถุดิบ
ปากปราการ
ใช่ค่ะจังหวัดเพชร
อันนั้นเจียวเจียวกระเทียมก่อนใช่ไหมคะ
ครับผมเจียวกระเทียมให้มันหอมก่อนครับผม
ให้หอม
ครับผม
อ๋อเอานิดนึง
เอาให้หอมหอมไม่ต้องถึงขนาดกรอบใช่ไหมคะเอาแค่หอม
ครับผม ใช่ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ปลาก็
ทอดมาแล้ว
ทอดมาแล้วนิดหน่อยให้ให้
ทอดมา
พอหอมหอมพอกรอบหน่อยนึงมันกุ้ง
หลังจากเริ่มหอมแล้วผมก็ใส่ตอนนี้ใส่หัวหอมแล้วครับ
ใส่หัวหอมใส่
หัวหอมใหญ่ครับ
เจียวหอมแล้วก็ใส่หอมใหญ่
ซอย
ครับผม
โอ้ยหอมแล้วค่ะเข้าครัวบ่อยไหมคะปกติ
ส่วนมากจะซื้อค่ะแล้วที่ทำเป็นบ่อยๆก็แกงเขียวหวานอะไรเงี้ยซื้อ
ดูดูไอไม่ได้
พริกมา
ไอทำกับข้าวทุกวันเลยด้วยตัวเอง
อันนี้หัวหอมใหญ่ก็เริ่ม
เหรอคะ
ไอนะ
หอมผมก็ใส่พริกกะเหรี่ยงเลยครับ
เหรอ
สองอย่างใส่ใส่ที่สามอันนี้ทำกับข้าวทุกวัน
ครับผม
เออ
อันนี้ทำกับข้าวทุกนาที <laughs> เชฟต้องทำกับข้าวทุกทุกเวลาเลยนะคะ
ทำทุกวันแล้วก็ซื้อทุกวัน
โอ้ช่วงนี้กำลังผัดผัดอยู่ก็ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคคนที่มีความหวังนะคะ
ไปซื้อ นั้นดึงดึงดึงนะ
ก็หวังก็หวังต่อไปค่ะงวดโน้นโดนแดกงวดนั่นก็โดนกินมางวดนี้ก็โดนรับประทานตรวจแล้วเซ็งสาดตายทุกใบ อนาถ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ ค่ากับข้าวของเดือนนี้ไม่ถูกลอตเตอรี่ค่ะอา
โอ
อาขาไม่มีเงินซื้อกับข้าวอาจะให้อะไรหนูไปกินบ้าง
้ โอ้เดี๋ยวจะให้ทุกอย่างเลยที่ที่อยากจะได้
ให้ทุกอย่างเลย
ทุก
อ่ะ
หนูหนูอยากได้ที่อยากได้ทุกอย่างหนูอยาก
อย่าง
เออ
ได้นมก่อนเลยค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวให้เลย
จ้างคะ
อย่างวันนี้นะครับเราก็มีนม หนองโพครับมาแจกให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ทานกันนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
นมหนองโพก็คือนมสดหนองโพนมโคแท้
นมโคแท้ๆ
นมจากเกษตรกรอาชีพพระราชทานนะครับ
อืม
ก็นอกจากที่เรามีนมทุกรสชาติแล้ว
ไปเอาไว้ไปเอาไว้
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อื่น
ก็
ยังมีอีก
และไอศครีม
ยังมีอีก ไอศครีมก็มี
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตก็มี
นมอัดเม็ด
นมอัดเม็ดก็มี
ครีมเนยเรามีเกือบทุกผลิตภัณฑ์ขอฝากกับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์และ
ครีมเนย
พี่น้องทั่วประเทศด้วยนะครับนมหนองโพครับ
อืมหอมอืมหอมกรุ่นค่ะ
หลังจากผมใส่มันกุ้งเสวยไปแล้วครับผม
ใส่เครื่องไปแล้วใส่มันกุ้งไปแล้ว
ครับผมมา เติมน้ำสต๊อกหน่อยครับผม
ใส่น้ำมันหน่อยแต่ยังไม่ได้ใส่ปลานะคะจะใส่ปลานี่สุดท้ายเลย
ครับผมแต่แต่ปลาที่หลังครับ
แล้วก็หนูต้องทานปลาชอบทานปลาแน่เลยค่ะเพราะผู้หญิงเรานี่นะคะนี่อาหารเป็นที่เป็นปลานี่จะไม่อ้วนเมนูอร่อยอร่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องไอซ์ค่ะนอกจากปลานี้หนูมีปลาอะไรมาอีกอะ
ชอบค่ะ พี่รู้ไหมว่าทานอันนั้นควบคู่กับสิ่งที่หนูจะนำเสนออ่ะมันสุดยอดมาก
อืม อืม
สุดยอดมาก
นี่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 
ไหนใครอะไรปีนขึ้นไปนี่ไง โอ้แนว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 
ลีลานิดนึง
ทาดาดาดา
หอมปลาร้าค่ะนี่เป็นน้ำพริกที่ทานกับข้าวแล้วก็ทานกับนี่ด้วยอร่อยมาก
ปลาปลาผัดด้วย
ครับผม
ชอบไหมชอบไหมปลาร้า
ปลาผัดมัน อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตักแจกแม่ค้าทั้งหมดในตลาดเทศบาลสองนะคะรอเลยค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยว
โอ้โห ชาวตลาดเทศบาลสองนะคะแม่ค้าทุกๆท่านนะคะได้ชิมได้อร่อยได้นัวกับผัดปลาของเชฟปึงแล้วนะคะตอนนี้ก็เราก็ต้องขอขอบคุณอาสังวานนะคะขอบคุณงามๆค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ช้างค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณเชฟปึงนะคะที่ทำอาหารอร่อยๆให้เราได้ทานและก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ค่ะตลาดเทศบาลสองค่ะตลาดเพชรพัฒนาค่ะบ้านกลางเมือง
ขอบคุณครับ
River Home ค่ะดุสิตาเรสซิเดนต์อเดอินเพชรบูรณ์ค่ะไร่สองเราเขาค้อรีสอร์ทสุดท้ายแล้วเราต้องกล่าวคำว่ายกโขยงยกขยี้ตีสี่สี่สิบสวัสดีค่
ยกขยง ยกขีตีสี่สี่สิบ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป
ะ
ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ